YAWATA สามศูนย์เก้า L ลวดเชื่อมสำหรับงานเชื่อมสแตนเลสกับโลหะต่างชนิด เราจะมาทดสอบกันโดยนำแผ่นสแตนเลส สามศูนย์สี่ กับแผ่นเหล็ก เอส เอส สี่ร้อย ซึ่งมีค่าเคมีที่ต่างกันมาเชื่อมต่อกัน หากใช้ลวดเชื่อม สามศูนย์แปด L ทั่วไปเมื่อหลอมละลาย แผ่นเหล็กจะดึงค่าเคมีในแนวเชื่อมให้ลดลงต่ำกว่าเกณฑ์ทำให้แนวเชื่อมเสียคุณสมบัติการป้องกันสนิมและทำให้แตกร้าวได้ แต่หากเราเลือกใช้ลวดเชื่อม YAWATA สามศูนย์เก้า L ที่ถูกออกแบบมาสำหรับงานเชื่อมโลหะต่างชนิด ลวดเชื่อมมีเคมีที่สูง แม้แผ่นเหล็กจะดึงค่าเคมีออกจากแนวเชื่อมไป แต่แนวเชื่อมก็ยังแข็งแรงและไม่เสียคุณสมบัติการป้องกันสนิม จากตัวอย่างเราจะเห็นได้ว่าการเชื่อมแผ่นสแตนเลส สามศูนย์สี่ เข้ากับแผ่นเหล็ก เอส เอส สี่ร้อย เมื่อใช้ลวดเชื่อม สามศูนย์แปด L อาจทำให้แนวเชื่อมขาดความแข็งแรงเสี่ยงการแตกร้าวและเกิดสนิมได้ง่าย ต่างจากการที่เราใช้ลวดเชื่อม สามศูนย์เก้า L ซึ่งป้องกันสนิมได้อย่างดี และมีคุณสมบัติที่ทนต่อการแตกร้าวสูง YAWATA สามศูนย์เก้า L แข็งแรง ทนการแตกร้าว เพื่อคุณภาพงานเชื่อมระดับมืออาชีพ